สไตล์เป็นศาสนาศาสนาหนึ่งของแฟชั่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสาวกของแฟชั่น คุณต้องมีสไตล์ คุณต้องมีแรงบันดาลใจ คุณต้องมีครูบาอาจารย์ คุณอยากเป็นศิลปินน่ะ คุณมีศิลปินในดวงใจไหม คุณไม่มี คุณอยากจะเป็นนางแบบ คุณรู้จักนางแบบกี่คน คุณอยากเป็น Designer คุณรู้จักไหมว่า Designer คนไหนโดดเด่นด้านอะไร อันนี้คือข้อผิดพลาดของคนไทยค่ะ แต่เป็นคนไทยเลยตกเป็นทาสด้านแฟชั่น ด้านสไตล์ ด้านความคิด ซึ่ง ไม่มีวันเลิกได้ เขาเลิกทาสรัชกาลที่ 5 เลิกทาสไปแล้ว แต่เรายังคงเป็นทาสความคิดให้กับฝั่งยุโรปตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่ได้ match กับประเทศเราเลย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เราจะ ลบล้างความคิด เขาเรียกว่าความคิดอุบาทว์ในสมองเนี่ยให้หมดไปและสร้างแนวความคิดของตัวเอง ให้เขาเรียกว่าเป็น style icon น่ะตัวเอง วัดได้เลยนะ อาทิเช่น สมมติพี่ไก่เดินลงไปข้างล่าง หรือว่าเดินไปซื้อข้าวที่ถนน เอาแค่ใส่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีน ซึ่งมีขายอยู่ดาดดื่น เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตกางเกงยีน เข็มขัดฮาร์เลย์ซึ่งคนก็ใส่กันเยอะแยะนะ ฮิปโป้งฮิปปี้ แต่พี่ไก่ใส่มันต่าง มันต่างที่ไหน ต่างที่บุคลิก หรือเสื้อผ้าที่พี่ไก่เลือก พี่ไก่คิดว่าเหมาะกับพี่ไก่ที่สุดแล้ว พี่ไก่จะไม่ใส่ แบรนด์ทั่วๆไป เพราะว่าใส่แล้วมันไม่ใช่เรา
ชื่อบุษริน นามสกุลชัยศิลาค่ะ อายุ 41 ปี อาชีพตอนนี้เป็นพนักงานบริษัท ก็เป็นอยู่ในส่วนงานของฝ่ายขายอะค่ะ เป็นฝ่ายขายภายในประเทศของบริษัท Star RFID คือบางครั้งตัวเองเป็นคนหลายแนวเหมือนกันนะคะ คือหมายถึงว่า เป็นแบบแนวที่ บางครั้งก็อยากนั่งอยากสบายสบายบางทีก็เสื้อยืดกางเกงยีนออกจากบ้านไป อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางอารมณ์คือจะแต่งตัวตามอารมณ์ของตัวเองบางทีอยากจะแบบ ดูโอเคดูดีขึ้นมานิดนึง ก็จะชอบแนวสไตล์แบบ คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ classy ก็
คลาสสิกตรงไหน พี่ไก่ว่ามันเลอะเทอะนะ ไม่ใช่คลาสสิก พี่ไก่เห็นมาวันที่ออดิชั่นน่ะ พี่ไก่ว่ามันประตูน้ำมากอะแล้วก็มันเขาเรียกว่ามันไม่มีรสนิยม
ชื่อจรินทร์ศิริบุตรนะครับ ชื่อก๊อปปี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุ 32 แล้วครับ ตอนนี้ทำ พิธีกรอยู่ครับผมทำพิธีกรอยู่ 3-4 รายการ 3 รายการครับ ก็น่าจะเหมาะไหมก็เป็นคนขาไม่ใหญ่ก็ใส่เล็กๆก็ได้ ก็เดท แล้วก็มีแบบนี้แค่ 2 ตัวด้วย แล้วก็ใส่อยู่แค่นี้ มันหาที่มันเหมาะไม่ได้ ผมเคยใส่กางเกงสีหนึ่งเสื้อสีหนึ่งรองเท้าสีหนึ่งผมก็ใส่นะ กางเกงแดงเสื้อเหลืองรองเท้าอีกรองเท้าสีชมพูผมก็ใส่นะ
เคยเห็นตัวอะไรไหมที่ในการ์ตูนอะที่มันเป็นถังๆเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันมีขาเล็กๆอะที่เดินนะนั่นก๊อปปี้เสื้อเชิ้ตที่ดูเหมือนคนต่างจังหวัดแล้วก็ไร้รสนิยมอย่างรุนแรงนะแล้วก็เสื้อเชิ้ตที่ดีๆแบบทอมฟอร์ดรู้จักลงทุนตัดบ้าง ตัวเองไม่ใช่คนธรรมดาตัวเองเป็นพิธีกรตัวเองทำแบบนั้นได้ยังไงเขาเรียกว่าดูถูกคนดู
ลังเลใช่ความลังเลมาก่อนเลยคือเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกยากด้วยนะคะเวลาเสื้อผ้าที่จะเลือกเนี่ยเดินแบบเดินเยอะมากเหมือนเดินออกกำลังกายเวลาไปเดินยกตัวอย่างไปเดินตามศูนย์การค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็ <chuckles> มันออกได้ออกกำลังกายด้วยไงคะพอเวลา พอเราไปทานของเสร็จก็จะไปเดินเดินแล้วก็เดินได้เดินย่อยเดินไปเรื่อยๆไปดูที่ที่เรามีอยู่ในใจ
มันโอเคอะ normal นะธรรมดาผู้หญิงต้องรักสวยรักงามถ้าไม่ซื้อผิดแต่ที่ผิดคืออะไรรู้ไหม ซื้อแล้วได้แค่นั้นน่ะเหรอ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราไปเลือกเนี่ยมัน match เหมาะกับเราไหมเราก็ เลือกตามอำเภอใจของเราอะโอเคอาจจะมี trend แฟชั่นที่มาแบบ เข้ามาแบบนี้อะไรพื้นฐานที่เราเห็นคนอย่างสมมตินางแบบเขาใส่หรือว่าคนอื่นที่เขาเทรนด์มาแบบเนี้ยพอเราไปใส่แล้วมันไม่ใช่อะค่ะมันซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใส่บ้างก็10ชุดประมาณ3ชุดประมาณเนี้ยก็อาจจะแบบลังเลอยู่ว่าจะใส่ไปงานอะไร
แล้วซื้อมาทำไมรู้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าคนที่รู้ปัญหาอยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าโรคจิตนะซื้อไปเก็บอะตัวเองเข้าใจหรือเปล่ามันไม่ได้มันต้องเอาซื้อมาแล้วต้องใช้ได้จริง ชอบและใช้ได้โอเค ชอบและใช้ไม่ได้ มันอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ใช่อ่ะนะมันอะไรวะ
ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ทรงเสื้อเอยไอ้ อะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย มันมีผลอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือเสื้อถ้าโอเคถ้าสมมติว่าเสื้อเชิ้ตถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตบานๆอันนี้ไม่ happy แล้ว ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะรู้สึกว่าโหมันใหญ่เทอะทะไปหมดอย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่หาเลยเนี่ยก็คือพยายามหาโปโลที่ใส่แล้วมันจะไม่แก่ แล้วเป็นโปโลที่ใส่แล้วไม่เห็นหัวนม เป็นโปโลที่ใส่แล้ว ไม่เน้น ไม่เห็นพุงมาก
ไปลดน้ำหนักดีไหมก่อนนะที่พูดมาพุงเสื้ออะไรใส่ก็พุงปิ้นหมดเพราะมันอ้วน นะไปเข้าไปอะไรโลคะโยคะโยคะโยคีอะไรนั่นน่ะไปออกกำลังกายมั้งเหอะแล้วมาบ่นอยู่ได้ว่าอ้วนๆใส่อะไรก็อ้วน
มันก็น่าจะเราน่าจะใส่ได้เว้ยคือเราก็ไม่ได้ดูที่หุ่นนะว่ามันจะหุ่นดีไม่ดีอะไรเงี้ยไอ้หุ่นที่มันโชว์มันก็หุ่นดีแหละแต่ว่าเสื้อผ้ามันก็มีหลายไซส์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าเฮ้ยตัวนี้เราชอบเราก็หยิบมา แต่พอเราใส่ปุ๊บครั้งแรกมันก็น่าจะหยวนๆไปเว้ยอะไรเงี้ยพอครั้งต่อไปมันหยิบมาใส่ ไม่ได้เว้ยอะไรเงี้ยมันเกิดความมั่นใจในตัวเองละอีกอันนึงก็คือคนชาวบ้านเขาก็พูดคือบางทีเราหยิบอะไรใส่ไปแบบโอ้ยแกมาแก่มากเงี้ย แล้วมันแก่เหรอวะแก่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราใส่มันก็ยัง มันก็มีผล
นั่นแหละประเด็นของเขาคือตรงนั้นเขาเก่งมากก๊อปปี้นี่พี่ไก่ซิโลลาบให้เขาด้านการพูดจาการเขาเรียกว่าเอาอยู่ทุกสถานการณ์เป็นคนที่ genius จำอะไรได้แม่นมากพี่ไก่ทำไม่ได้อย่างเขาแต่ก๊อปปี้ จนมาถึงวันนี้ก๊อปปี้ต้องยอมรับทันทีเลยว่าทำไมตัวเองไม่โดดเด่นทางที่วงการบันเทิง เขาไม่มีสไตล์ พี่ไก่ไม่ได้เปลี่ยนคนให้ไปเป็นนายแบบหรือนางแบบ พี่ไก่เปลี่ยนคนค้นหาสไตล์ให้คนมีสไตล์ ให้คนเป็นแฟชั่นที่พี่ไก่บอกแล้วย้ำนักย้ำหนาว่าแฟชั่นของพี่ไก่ จะต้องเป็นแฟชั่นที่จับต้องได้และมันไม่ดัดจริตเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่บนแคทวอล์กคุณต้องจำให้ได้ประโยคที่พี่ไก่พูด wording today เลยวันนี้คุณไปท่องแล้วไปซื้อคำว่าสไตล์มาฉีดมาดื่มมากินให้อยู่ในสายเลือดคนไทยมีปัญหาพี่ไก่บอกว่าแต่ก๊อปปี้น่าจะเป็นปัญหาของสังคมนะปัญหาของวงการแฟชั่นซึ่งต้องการการเยียวยาหรือจะต้องให้พี่เรียกตำรวจของแฟชั่นหรือว่า ambulance ของแฟชั่นมาจับไปเลยไหมคะ หรือว่าจนกว่าพี่ไก่จะทนไม่ได้ในวงการบันเทิงพี่ไก่บินหนีมันไปอะไรแบบนี้ก็จะพี่ไก่ทำทุกคนให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่คุณต้องจำเอาไว้ในวันที่พี่ไก่เปลี่ยนให้เพราะพี่ไก่ไม่ได้ไปอยู่บ้านคุณเปลี่ยนให้คุณทุกวัน นะคะเพราะฉะนั้นคุณควรจะจำไว้ ว่าเขาควรจะทำอะไรดีๆแบบนี้ให้ตัวกับตัวเองทุกวันไหมก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปถ้าถามว่าการแต่งกายมีผลกับ พวกเราไหมพี่ไก่ขอตอบเลยว่า คนไทยเห็นเสื้อผ้าเป็นแค่เสื้อผ้า แต่เมืองนอกเห็นเสื้อผ้าเป็นธุรกิจหมื่นล้านพันล้านเพราะฉะนั้นเขาถึงมีโวกมีบาซ่ามีคอสโมมีทุกๆอย่างที่เป็นแฟชั่นให้ทำให้อะดรีนาลีนของแม้กระทั่งชาวนาหรืออะไรเด็กที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็ได้เสพแฟชั่นแล้วทำไมคนไทยซึ่ง ก็ได้รับสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน คุณไม่เห็นเอามาใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันเลยฝากไว้นิดนึงนะคะคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอขอให้ ค้นพบตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย